ลูกค้าถามว่าที่ใส่อยู่เนี่ยงานแหวนเกลี้ยงเนี่ยงานทองเทียบแท้เสมือนแท้เนี่ยเหมือนงานทองแท้มากน้อยแค่ไหนมาดูค่ะ ตอนนี้น้องแอดมินกำลังนับทองแท้อยู่ วันนี้เอามาเทียบให้เห็นจะๆเลย นี่ ลูกค้าจ๋าพี่จ๋าอันนี้ทองแท้นะ มีแท็กให้ อ่าเดี๋ยวเทียบให้ดู อันเนี้ยทองแท้ อันนี้งานเทียบแท้เหมือนไหมจ๊ะ เทียบดูเลยค่ะ เหมือนมากๆ บอกเลยว่าแหวนเกลี้ยงนะลูกค้าความหมายดี แต่วันเนี้ยถ้าซื้อตัวนี้ไปใช่ไหม อันนี้คือครึ่งสลึงเนาะ ตัวเนี้ยจะเป็นถ้าเทียบนะ ครึ่งสลึงก็คือตัวสี่มิล ถ้าตัวเนี้ยจะเป็นหนึ่งกรัม ถ้าอย่างตัวเนี้ยหกมิลเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ หนึ่งสลึง ถ้าแปดมิลเนี่ยสองสลึง อ่ะ อยากได้น้ำหนักเท่าไหร่พี่จ๋า สวย แล้ววันนี้นะ ให้ลูกค้านะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ งานเทียบแท้เสมือนแท้จากฝีมือช่างที่ทำงานทองแท้ค่ะพี่ ตัวนี้เป็นทองเหลืองแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุบด้วยเศษทองคำแท้จากเยาวราช มีไซส์ให้ มีขนาดให้ อยากได้หนึ่งกรัม อยากได้ครึ่งสลึง อยากได้หนึ่งสลึง อยากได้สองสลึง พี่เลือกได้เลย หนึ่งกรัมฟังอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งกรัมให้เลือกเป็นสองมิลค่ะ ครึ่งสลึงให้เลือกเป็นสี่มิลนะคะ หนึ่งสลึงให้เลือกเป็นหกมิล และสองสลึงให้เลือกเป็นแปดมิล อยากได้ขนาดเท่าไหร่ อยากได้ไซส์อะไร กดสั่งได้เลยค่ะ